ดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ นางลิซื้อมา 5 ดอลนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวของอยู่นี่นะจ๊ะ ประเทศพนมเปญจ้ะ นี่จ้ะ สั่งพิเศษเลยค่ะ อันเพิ่นก็มีชื่อภาษาอังกฤษอยู่จ้ะ อยู่ในหน้าปก นางลิเฮ็ดเอาไว้ อันก็บ่รู้นะจ๊ะว่าเขียนว่าอิหยัง ภาษาอังกฤษนางลิอ่านบ่ออกจ้ะ ก็เลยเอาวางไว้ น่ากินบ่จ้ะ จั่งซั้นเฮาไปกินกันเลยจ้า ไปกันเลยค่ะ แซ่บๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับนางลิ กันทรลักษ์คือเก่าจ้ะ นางลิ กันทรลักษ์ก็มีก๋วยเตี๋ยวจ้ะ นางลิอาศัยอยู่ประเทศกัมพูชานะจ๊ะ อยู่ที่พนมเปญจ้ะ นางลิก็บ่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเขามันมีชื่อว่าหยังเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะ นางลิก็ไปได้ก๋วยเตี๋ยวมาจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีตีนไก่ แล้วก็มีเลือด มีหมูสับ แล้วก็หมูหยัง แล้วก็ผักของนางลิก็มีหลายอยู่จ้ะ มื้อนี้นี่จ้ะ นี่จ้ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามากินกันเลยจ้ะ อุ้ย ก่อนสิกิน นางลิก็ขอบใจพี่ๆ เนาะจ้ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์คือเก่าจ้ะ มื้อนี้มาน้อง มื้อนี้มาน้อง มื้อนี้ เสียงดังๆ เลยจ้า มื้อนี้นางลิก็ลูกโทรมาหมดมื้อจ้ะ คุณแม่โทรมาหมดมื้อแล้วจ้ะ พ่อใหญ่อย่าเสียงดังเด้อมื้อนี้ พ่อใหญ่ นี่จ้ะ เครื่องปรุง หมากพริกจ้ะ หมากพริกเขาก็คือแต่สิเผ็ดหลายจ้ะ เส้นหมี่จ้ะ นางลิคิดว่าตอนนี้มันอืดแล้วจ้ะ ก็แซ่บคือเก่า มาเด้อจ้า มากินข้าวกับนางลิ นางลิกินข้าวมื้อละคาบทุกมื้อละจ้ะ เวลาอัดคลิปก็กินข้าว ตื่นก็บ่ได้กินดอกจ้ะ ก็มากินกับน้องเด้อจ้า นี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ หมากพริกแดงจึ่งขึ่งเลยจ้ะ นั่งซ้อนแสงจ้ะ เลยเป็นแบบนี้ ขี้คร้านยับโต๊ะจ้ะ มากินกันจ้ะ มีเลือดนำจ้ะ นี่จ้ะ เลือด นี่หมูจ้ะ บ่ได้กินดนแล้วจ้ะ นี่จ้ะ แซ่บมากจ้ะ เพิ่นตุ๋นจนเปื่อยแล้วจ้ะ นางลิเคยกินหลายเทื่อแล้วจ้ะ ร้านเดิมที่นางลิเคยเฮ็ดคลิปลงนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆ คนใดที่เคยเบิ่งคลิปนางลิก็สิเห็น นี่จ้ะ เลือดจ้ะ มะระคือเก่าจ้ะ มีผักนำจ้ะ บ่ได้กินดนแล้วจ้ะ แซ่บ คิดฮอดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้านเฮาเนาะจ้ะ สงสัยสิเป็นไก่ดำจ้ะ ไก่ดำอันนี้ ตีนเพิ่น ตัวนี้เป็น สงสัยสิเป็นไก่ขาวจ้ะ แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวกับนางลิ หิวข้าวจ้ะ บ่ไหวจ้ะ กินกับมะระจ้ะ ผักสลัดของน้องก็มีจ้ะ บ่ให้พ่อใหญ่เฮ็ดเอฟเฟกต์จ้ะ นี่จ้ะหมู หมูจ้ะ ถ้วยใหญ่มาก ถ้วยใหญ่มากเลยจ้ะ ลูกสาวโทรมาหมดมื้อจ้ะ คุณแม่โทรมาหมดมื้อ กำลังว่างอยู่ ค่ะ แซ่บมากเลยจ้ะ นางลิว่าจะซื้อส้มตำมากินจ้ะ แต่ว่าเปลี่ยนใจ กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ส้มตำก็แพงจ้ะ อันนี้ก็ 3 ดอลเนาะจ้ะ เพิ่นขาย 3 ดอลครึ่ง แต่นางลิขอเพิ่นพิเศษจ้ะ 5 ดอล แซ่บจ้ะ แม่นางลิว่า ไปเฮ็ดหยังมา บ่ได้นอนติ คือเบ้าตาดำ นางลิว่า นอนอยู่จ้ะ เล่นแต่โทรศัพท์ แล้วว่านางลิเล่นแต่โทรศัพท์ ลูกสาวโทรมาบอกว่า ถ้าเล่นแต่โทรศัพท์หลายสิบ่คุยกับนางลิจ้ะ นางลิก็เลยต้องคุยนำจ้ะ คุณน้านางลิ บ่แม่นคุณแม่ แต่นางลิเอิ้นเพิ่นคุณแม่จ้ะ เพิ่นเลี้ยงนางลิมาตั้งแต่น้อย ฮักเพิ่นคือแม่จ้ะ แม่นางลิก็อาศัยอยู่ใกล้นะจ้ะ แม่นางลิก็อยู่ประเทศเยอรมนีนะจ้ะ มีครอบครัวใหม่จ้ะ กลับมาหานางลิปีละเทื่อจ้ะ ปีนี้บ่ได้มาจ้ะ ช่วงโควิดจ้ะ ลาวเลยบ่ได้มา บินบ่ได้จ้ะ แซ่บ จั่งซั้นคลิปนี้ก็ด้นแล้วนะจ้า 9 นาทีแล้ว นางลิก็ขอบใจพี่ๆ เนาะจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางลิเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ อีหลีจ้า อีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ใต้คลิปให้นางลิอ่านเด้อจ้า นางลิสิกลับไปให้จ้า เมื่อนางลิเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ทุกครั้งนางลิสิมักกลับไป ช่วงเวลาที่นางลิมีเวลานางลิสิไปเบิ่งคลิปที่เพิ่นลงมาให้ใหม่ๆ เนาะจ้า นางลิสิเฮ็ดจั่งซี้จ้า จั่งซั้นนางลิฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ